สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่16นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดมินให้เม็ดเดียวนะครับก็เข้าอยู่นะครับให้เด่น1นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับก็เข้า18ล่างนะครับสำหรับงวดวันที่2นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับก็เข้าเลขล่างนะครับเข้า18นะครับผมโดยไม่ต้องกลับนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่16พฤษภานะครับพ.ศ. 2564นะครับแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเม็ดเดียวนะครับก็มาชมเลยนะครับผม ครับผมสำหรับงวดวันที่16นะครับเม็ดเดียวนะครับเน้นรูด8นะครับเพื่อความชัวร์นะครับมาแน่นะครับเลขชุดนี้นะครับเน้นรูด8นะครับฟัน9กับ7นะครับก็มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะมีนะครับ08นะครับ82นะครับ89นะครับ69นะครับ70นะครับ79นะครับ ชุด2ตัวนะครับสำหรับที่วงกลมไว้นะครับผม คือตัวเด่นนะครับผม คือตัวเด่นนะครับส่วน08 70 89ลองไว้นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุด3ตัวนะครับก็จะมี082นะครับ069นะครับ828นะครับชุด3ตัวนะครับตัวเด่นก็จะเป็น082นะครับตัวรองก็069กับ828นะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุดระวังเบิ้ลนะครับชุดระวังเบิ้ลก็จะมี88นะครับ99นะครับ77นะครับ44นะครับก็จะให้2คู่นะครับ44กับ88นะครับสำหรับชุดระวังเบิ้ลนะครับในงวดวันที่16นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุก love นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ